สวัสดีครับ Hello to everyone. Welcome to my channel. ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะพามาทำไก่ย่างตะไคร้แสนอร่อยกันครับ และก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปถึง หนึ่งพัน ซับด้วยครับ ขอบคุณครับ เมื่อหั่นทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็จะตำในส่วนของตะไคร้ก่อนนะครับ เพราะตำยากเติมเกลือลงไปหนึ่งช้อนชา เกลือจะช่วยดึงน้ำมันหอมระเหยของตะไคร้ออกมาครับ เติมพริกไทยลงไปประมาณครึ่งช้อนชาครับ แล้วก็ตำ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 ทุกอย่างผสมรวมกันให้ละเอียดครับ ไก่เราก็จะนำมาบั้งนะครับ เพราะว่าเวลาเราหมักแล้วซอสจะได้ซึมเข้าไป เพื่อทำให้เนื้อไก่ของเรามีรสชาติที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อหั่นเสร็จแล้วเราก็จะนำมาลงชามผสม แล้วก็ตักเครื่องที่เราตำไว้เมื่อกี้ลงมาหมักครับ ผมจะปรุงรสด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ กะทิสองช้อนโต๊ะ มะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ เพิ่มสีสันและความหอมด้วยผงขมิ้นหนึ่งช้อนชาครับ ส่วนรสชาติเพื่อนๆสามารถปรุงแต่งเพิ่มรสได้ตามใจชอบเลยครับผมเมื่อเราใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะครับ ในส่วนของน้ำมะนาวมะนาวจะทำให้เนื้อไก่ของเรานุ่มมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของมะนาวด้วยครับผมเมื่อเราคลุกเคล้าผสมทุกอย่างเข้ากับเนื้อไก่ดีแล้ว ก็จะหมักไว้ประมาณ สามสิบ นาที แต่ผมจะหมักข้ามคืนครับ เพราะว่าจะทำให้เนื้อไก่นุ่มและมีรสชาติที่ดีมากๆขึ้นครับผม หนึ่งคืนผ่านไปผมก็จะนำมาย่างแล้วครับ ก่อนนำไปย่างเราก็ขยำขยำให้ส่วนผสมเข้าไปในเนื้อไก่ อีกทีหนึ่งครับ ผมจะย่างด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะย่างด้วยกระทะหรือว่าเตาถ่านตามสบายเลยครับ เราก็นำไก่ของเราลงไปวางในหม้อ แล้วก็นำเข้าไป ย่างในหม้อทอดไร้น้ำมัน ผมจะย่างครั้งที่หนึ่งด้วยเวลา ยี่สิบ นาที ที่ความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับผม ยี่สิบ นาทีผ่านไปเราก็มาเช็คดูครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วน หม้อทอดแต่ละรุ่นก็ให้ความร้อนไม่เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็มากลับ ไก่ของเราครับ ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยครับ เราก็จะกลับไก่ของเราเพื่อที่จะย่างให้สุกทั่วกันทุกด้านนะครับ และเราก็นำเข้าไปย่างในครั้งที่สอง ในการย่างครั้งที่สองผมจะใช้เวลา ยี่สิบ นาที และลดไฟให้เหลือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสครับ เราก็ต้องคอยเช็คอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าหม้อแต่ละรุ่นก็ให้ความร้อนและใช้เวลาต่างกันครับ เสร็จแล้วครับผ่านมา ยี่สิบ นาที เราก็จะได้ไก่ย่างตะไคร้สีสันสวยงาม กลิ่นหอมมากๆเลยครับ ตอนนี้ได้เวลา ชิมแล้วครับ หน้าตาน่าทานกลิ่นหอมมากๆเลยครับ เนื้อไก่นุ่มมากๆครับ รสชาติกลมกล่อมมากๆครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับผม และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ไม่มาก ก็น้อยต่อท่านนะครับ หากมีอะไรที่ ผิดพลาด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ